น้องอุ๋งอิ๋งได้รับเชิญโตเกียวมิวสิคงานนี้สิมีลุ้นให้ร้องเพลงคู่กันน้องซีเกมหรือเปล่า ก่อนอื่นดาวนี่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดาวนี่ เจ โอ วัน Official นะคะพี่น้องอ่าอย่างที่หลายๆคนได้เห็นเนาะเมื่อคืนนะคะจะมีจากทางค่ายโตเกียวมิวสิคได้โพสต์ลงว่าศิลปินรับเชิญสุดพิเศษก็คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะพี่น้องและนี่คือครั้งแรกของโตเกียวมิวสิคที่จัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้องเฮ็ดเป็นเหมือนหมอลำใหญ่หมอลำมูเรียกได้ว่าแดนเซอร์ร้อยคนเลยนะพี่น้องนับร้อยคนเลยนะคะสำหรับบอสบิ๊ก ได้เปิดเผยเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบอสบิ๊กนะคะหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองนะพี่น้องจะจัดการจะทำการไลฟ์สดนะคะเรื่องไลฟ์สดครั้งนี้นะคะก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นแขกรับเชิญนะคะสุดพิเศษ เข้าไปในไลฟ์สดนี้นะคะและก็เป็นไลฟ์สดสุดพิเศษนะคะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือโตเกียวมิวสิคนี่คือครั้งแรกของโตเกียวมิวสิคเนาะที่จัดเป็นหมอลำใหญ่เนาะหมอลำมูเนาะเรียกได้ว่า หมอเอ้ยคือว่าอย่างแดนเซอร์นะคะที่บอสบิ๊กพูดเมื่อคืนเนาะแดนเซอร์นับร้อยชีวิตนั่นเองนะคะพี่น้อง คือครั้งแรกที่บอสบิ๊กคือจริงๆอ่ะบอสบิ๊กอ่ะอยากทำเกี่ยวกับหมอลำมูเนาะหมอลำลำกรนะคะ บอสบิ๊กเคยมีความคิดที่อยากจะทำมานานแล้วนะคะแต่แต่แต่ยังไม่ได้เคยมีโอกาสที่ได้ทำวงแบบเป็นหมอลำหมอลำมูนะพี่น้องและนี่ก็คือครั้งแรกนะคะของบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะจัด จัดหมอลำมูนะคะพี่น้องแต่งแบบชุดเพชรเลยนะคะและก็มีน้องอุ๋งอิ๋งมารับเชิญในในใน อี พี นี้ด้วยนะคะพี่น้องเขาก็มาลุ้นกันว่าน้องอุ๋งอิ๋งรับเชิญไปเนี่ยจะจะได้ไปร้องเพลงคู่กับน้องซีแกรมหรือเปล่านะคะเพราะว่า น้องซีเกมนะคะก็เรียกได้ว่าได้ออดอ้อนนะคะเนาะ ได้ออดอ้อนพอบิ๊กนะคะหลายครั้งแล้วนะคะน้องซีเกมนะคะอยากเจออยากเจอน้องอุ๋งอิ๋งนะคะนางอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะพี่น้องก็เรียกได้ว่าต่างคนก็ต่างติดตามผลงานกันและกันนะคะศิลปินอยู่ในวงการเดียวกันนะคะเพิ่นก็สนับสนุนกันนั่นแหละพี่น้องเนาะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนี่ก็โอ้ก็เรียกได้ว่ามีศิลปินดังๆคับคั่งคือกันค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็น คุณครูชินจังนะคะพี่ก้องวายุ หรือน้องสแตมหรือพี่เจนนี่นะคะแล้วก็โอ้หลายคนแห้งนะคะแล้วก็น้องซีเกมเนาะน้องลีโอนะคะแล้วก็น้องยูรินี่ เป็นแฟนแนวใดนั่นเองนะคะน้องยูรินะคะเรียกได้ว่าดาวกะก็ก็เรียกได้ว่าดาวก็ก็แอบติดตามผลงานน้องน้องน้องยูริเนาะเพราะว่าน้องเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดเหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อนดาวเหมือนก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกันแล้วก็เป็นคนแบบคล้ายๆน้องยูริก็มีแบบแบบแม่แบบ เวลาพอมาพอคนหลายๆอ่ะจะเป็นคนแบบเขินๆไม่กล้าพูดไม่กล้าอันนี้ค่ะไม่กล้าแบบบ่ค่อยกล้าเว้าสักเท่าไหร่นะคะพี่น้องแต่พอน้องมาอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิคนี่ เรียกได้ว่าเห็นพัฒนาการของน้องเนาะน้องก็จะกล้าพูดกล้าเล่นมากขึ้นนะคะพี่น้องก็หลายๆคนเนาะถ้าเรามาอยู่ในจุดที่แบบว่าในจุดจุดหนึ่งคือเราจะทำแบบเข้าสีหีอายคือเก่ากับบ่ได้เนาะน้องก็เราก็เห็นเหมือนน้องนี่แหละเนาะน้องยูรินี่แหละเป็นตัวอย่างเนาะน้องก็พยายาม พยายามพูดนะน้องก็เริ่มจะพูดเก่งขึ้นแล้วค่ะตอนนี้นะคะสำหรับน้องยูรินั่นเองนะคะพี่น้องหลายๆคนใครได้ติดตามนะคะน้องก็ เป็นศิลปินที่น่ารักแล้วก็เสียงดีมากๆเลยนะคะน้องยูรินะคะพี่น้อง อันนี้น้องยูริ บอสบิ๊กนะจะไปเจอใน TikTok แล้วก็ประกาศตามหาโตมานะคะและน้องก็ได้มาร่วมงานกับบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองนะคะพี่น้องเรียกได้ว่า อี พี นี่นี่โอ้หลายๆคนลุ้นลุ้นลุ้นตามๆกันเลยว่า น้องอุ๋งอิ๋งมารับเชิญเนี่ยมารับเชิญโตเกียวมิวสิคในเขาเอ่นว่าใน อี พี ใน อี พี แรกที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดหมอลำมูเนาะอ่าหลายๆคนก็รวมทั้งดาวด้วยเนี่ยก็ลุ้นว่าน้องอุ๋งอิ๋งมารับเชิญเนี่ยจะได้แต่งชุดเพชรหรือได้มาเล่นบทอะไร ใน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 สตรีมมิ่งหรือเขาเอ่นว่าอย่างไรในไลฟ์สดเนาะในกลุ่มปิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย จะให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมารับบทอะไรหรือจะได้เล่นคู่กับน้องซีแกรมหรือเปล่าหรือร้องเพลงคู่กับน้องซีแกรมหรือเปล่าเนาะพี่น้อง หลายๆคนก็ลุ้นเหมือนกับดาวนี่แหละใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ก็น่าจะเปิดให้ซื้อบัตรจองตั๋วได้แล้วนะคะแต่ว่าหน้างานเนาะดาวได้ทักเขาไปถามทางทางเพจ โตเกียวมิวสิคเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า บัตรหน้างานนะคะเพิ่นแอดมินเพิ่นตอบว่าเดี๋ยวให้รอติดตามทางหน้าเพจอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีบัตรหน้างานขายไหมนะคะหรือจะมีให้เขาชม หน้างานหรือเปล่านะแต่ตอนนี้นะคะในกลุ่มปิดนะคะสามารถรับชมออนไลน์ก็คือตอนนี้คือสามารถซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไป นั่งชมออนไลน์ได้เลยนะคะพี่น้องคิวงานนะคะน้องอุ๋งอิ๋งหลังจากที่รับเชิญโตเกียวมิวสิคหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเนี่ย งานแรกที่ใกล้ๆก็น่าจะเป็นเปิดวงนะคะพี่น้องเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะพี่น้อง ผู้ใดนะคะที่อยู่ไกลนะคะก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจอีหลาได้ที่สนามกีฬาเนาะบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดสารคามนั่นเองนะคะพี่น้องหรือผู้ใดบ่สะดวกนะคะในการเดินทางหรืออยู่ไกลหรือมีธุระติดธุระนะคะมาบ่ได้ก็สามารถนี่เลยค่ะมีกลุ่มปิดให้ดูนะคะอ่ะก็สามารถทักไปสอบถามทางแอดมินได้เลยนะคะว่ารายละเอียดการเข้ากลุ่มต้องเข้ายังไงต้องทำอะไรยังไงนะคะพี่น้องก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะและนี่ก็คือเป็นคอนเสิร์ต เปิดฤดูกาลนะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะพี่น้อง มีโชว์หลายๆโชว์ให้ได้เบิ่งเลยพี่น้องบ่ว่าจะเป็นโชว์เปิดวงโชว์จากศิลปินนะคะแล้วก็เป็นการกลับมาของก้อยชลนีนั่นเองนะคะพี่น้องเราก็มารอลุ้นกันว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะโชว์จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนสำหรับนางเอกก้อยชลนีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มีศิลปินใหม่ๆนะคะหน้าใหม่นะคะหรือก็ไม่ใช่หน้าไม่ก็ไม่ได้เชิงหน้าใหม่เนาะก็มีศิลปินดังๆเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินทางหมอลำไอดอลนะคะอย่างเช่น พระเอกเจงเป่งนะคะพี่น้องก็มาอยู่ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้อง อาจจะมีศิลปินหลายๆคนเนาะในคลิปนี้ดาวอาจจะเว้าเว้าเว้าถึงบ่ครบเนาะพี่น้องแต่ว่าเยอะจริงๆนะคะแล้วก็มีแต่ศิลปินที่แบบอย่างนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดพี่น้องผู้ใดที่บ่อยากพลาดนะคะอยากติดตามนะคะก็อย่าลืมติดตามในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะที่ ที่บ้านแพงนะคะโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะติดตามด้วยนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะดาวก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมและก็ติดตามให้กับดาวนี่นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ดาวนี่ด้วยนะคะดาวนี่ เจ โอ วัน Official นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บาย